อีกหนึ่งคู่สามีภรรยาเชนธนาและเจมส์กานิกา ที่เพิ่งควงคู่กันเข้าประตูวิวาห์หวานไปเมื่อปลายเดือนมกราคมก็เผยว่าการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ที่ทำเอาขนลุกซู่คือชื่อสถานะสามีภรรยาที่ฟังแล้วจั๊กจี้หูไปสักหน่อย เพราะยังไม่ชินที่ทุกคนเรียกแบบนี้ ส่วนเรื่องมีทายาททั้งคู่ก็วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าในปี 2561 เบบีจะต้องลืมตามาดูโลกตามคำแนะนำของหมอดูที่นับถือค่ะ
ช่วงฮันนีมูนปลายปีนี้ปลายปี 60 เนี่ยก็น่าจะ
น่าจะอะไรคะ
มองหาน้องน้องสักคน
เดี๋ยว ไปมองที่ไหน
อาจจะชื่อน้องนิวยอร์กน้องไอซ์แลนด์หรือว่าน้องโกลเด้นสเตทวอริเออร์อะไรอย่างเงี้ยแถวสะพาน <laughs> ผมเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากครับ
พ่อพันธุ์ที่ดี
<laughs> แต่เขาต้องไปฉีดวัคซีนเพิ่ม3ตัว
ใช่ค่ะก็ต้องดูแลสุขภาพเพิ่มอีกนิดนึงก็ตกใจเหมือนกันเราก็แบบคิดว่าเอ้ยก็มีลูกเขาก็มีกันเยอะแยะอะไรเงี้ยไม่น่าจะแบบไม่น่าจะต้องมาตรวจหรือมีปัญหา
ครับ ไม่แต่บางคนเขาไม่ได้ตรวจไงบางทีเราก็รู้ตัวก็สายไปแล้ว
อืม